สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งกันนะครับ แต่ว่า ผมจะลองตัวนี้ด้วยพอดีผมสั่ง ไอตัวกระจาย น้ำตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเวอร์ชั่นสองนะครับ ที่มันมีรูแบบนี้ด้วยเนาะ มาตัวเดิมมันจะเป็นแบบนี้เพื่อนๆมันจะประมาณนี้นะครับที่ผมมี อ่าเดี๋ยวผมจะลองตัวใหม่ที่เพิ่งสั่งมานะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นเวอร์ชั่นที่สองอะ เม็ดกาแฟผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับของ Coffee Premier กับหัวนิดนึง อ่ะของ Coffee Premier นะครับ ส่วน ตัวผงกาแฟเนี่ยผมจะลดลงมาเผื่อพื้นที่ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวมันจะแน่นหัวชงเกินไปนะครับ พอดีว่าไอตัว bottomless ของผมตัวเนี้ย มันใส่กาแฟได้ไม่ค่อยได้เต็ม ประมาณสิบแปดกรัมมันก็แน่นแล้วทีนี้เรามีตัวนี้ด้วยใส่ไปด้วยก็จะลดตัวผงกาแฟลงมาเหลือประมาณสัก สิบหกจุดห้ากรัมแล้วกันนะครับ โอเคก็ใช้ผงกาแฟประมาณ สิบหกจุดห้า กรัมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมเคยใส่กาแฟปกติแล้วมันจะแน่นไปครับเพื่อนๆมันจะดูแน่นเกินไปแล้วก็เวลา ใส่ไปที่หัวชงแล้วมันจะ ไม่ค่อยได้ไม่ไม่ลงตัวนะครับ อเมริกาโน่น้ำผึ้งส่วนมากก็จะเป็นสาวๆนะครับชอบสั่งกันนะครับที่ร้านผมนะครับอยากดื่มอเมริกาโน่แล้วก็ แต่ไม่อยากจะให้ กาแฟเข้มมาก เติมน้ำผึ้งลงไปนะครับ ต้องเอาด้านนี้ขึ้น นี่ โอเค ผมจะสกัดเอา เอสเปรสโซ่อยู่ที่ หกสิบมิลลิลิตร นะครับ อืม นี่นะครับ ในน้ำเอสเปรสโซ่แล้วเนาะครีม่าสวยเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะปรุงในนี้เลยนะไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับเมนูนี้ก็ ใส่แค่น้ำผึ้งลงไปแค่นั้นเอง ใส่น้ำผึ้งลงไปสักหนึ่งช้อนชงนะครับ ง่ายๆเลยครับเมนูนี้ ใครชอบหวานมากกว่านี้ก็ตามสะดวกเลย อันนี้แค่พอมีความหวานแปร่มแปร่มแล้วก็มีกลิ่นน้ำผึ้งนะครับผม นี่ชงใส่นี่เลย โอเค ก็เดี๋ยวเติมน้ำลงไปสัก สามออนแล้วกันนะครับสามออนแก้วสิบหกออนนะครับแก้วเสิร์ฟแก้วนี้นะฮะคือตอนพูดตอนแรกคือเป็นอเมริกาโน่ใช่ไหมครับแต่พอตอนทำนี่ก็จะเป็นสไตล์การทำของ long black นะครับคือเราเอาน้ำเย็นลงไปก่อน เติมน้ำลงไปก่อนนะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ ผมจะใช้วิธีนี้ครับเพราะว่าถ้าเป็นอเมริกาโน่กับ long black เราก็ไม่ได้แยกอะไรนะสำหรับเราทำขายนะครับตามทฤษฎีแล้ววิธีการนี้คือเป็น long black นะครับ โอเค อเมริกาโน่น้ำผึ้ง ปึ๊บนี่ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูอเมริกาโน่น้ำผึ้งนะครับก็ผมใช้ตัวนี่เลยนี่นี่ผมเพิ่งสั่งซื้อมาใหม่ ตัวช่วยกระจายน้ำร้อนนะครับให้ตัวน้ำร้อนลงไปที่ผงกาแฟแบบสม่ำเสมออันนี้มันจะมีสองตัวที่ผมใช้ตัวแรกที่ผมซื้อมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ มันจะละเอียดแต่ว่าพอเป็นตัวที่สองจะเป็นตัวนี้นะครับเพื่อนๆก็ใช้ได้น้ำกาแฟออกมาได้ดีเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูรสชาติกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อืม คือรสชาติกาแฟมันก็ขึ้นต้องขึ้นอยู่กับกาแฟด้วยนะครับว่าใครใช้กาแฟแบบไหนแต่ว่า โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับใช้กับไม่ใช้เนี่ย อืม ใช้ได้เลยอเมริกาโน่น้ำผึ้งครับก็เอามาฝากกันเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆใครที่อยากจะ สั่งเจ้าตัวนี้ไหมอ่าผมลืมไปนะครับสเปคตัวนี้ก็จะเป็นแบบของผมที่ใช้คือห้าสิบแปดมิลนะครับเพราะด้ามชงผมเป็นแบบ ด้ามชงผมเป็นแบบห้าสิบแปดมิลนะครับใครที่อยากจะซื้อก็ลองเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมสั่งซื้อได้นะครับทาง Shopee นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามที่ช่องคนทำกินด้วยนะครับ